วัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ กินไอติมกันที่เราทำใน อี พี หนึ่ง อี พี ที่แล้วมาแต่ว่าดูนะคะเวลาเราจะทำกับน้ำนมและสู้เนี่ยอะไรก็ตามนะให้มันแข็งแค่นี้ก็ได้เนาะ ก็ได้นะทุกคนเพราะว่าแข็งมากไม่ได้นะเพราะว่าตอนนั้นแข็งมากจนแบบมันฟูออกมาเลยทุกคนแทบกินไม่ได้นะ เยอะ แล้วแล้วแล้ว หาช้อนหน่อย สดน้ำล้วนค่ะแทบไม่มีเนื้อเลยน้ำล้วนหมดเลยต้องกินน้ำล้วนนะคะ มาแค่ไม่ต้องเชื่อ จริงๆเราจะเอาไปแบบกล้องหลังใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราเอาเราตอนพวกตอนสองตอนสี่ สองขึ้นไปเราออกแบบ แบบสอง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 บวกอะไร เราจะได้แบบข้างหน้าว่าเราจะกิน จริงๆอันนี้ทำวันเดียวเลยนะก็ได้นะ นี่ทำวันเดียวก็ลองแบบ เอากินดู เหลือไม่นานเลยไม่รู้กี่นาทีนะกะกะเอาเอง อร่อย ไอติม ไอติม กินไอติมค่ะยายแต่ว่าเขาจะเป็นฟันใหม่ คิดคนมาแล้วอร่อยจริงอร่อยมาก เดี๋ยวเราก็แบบ คือลงอาหารทำมันได้อร่อยจริงไอติมกับสู้เนี่ย จริงๆอยากเราอยากทำจากคดมากกว่า นะ พวกตอนตอนตอนสองขึ้นไปนี่ไม่ค่อยมีอะไรมากก็แค่รีวิวไอติม จริงต่อไปเราก็อยากจะใส่วิปครีมอะไรเพิ่ม ได้ดูหน้าเราแต่ว่าเราทำไม่ได้แต่เราเป็นเด็กอย่างที่บ้านเราก็มีวิปครีมนะ อร่อย คิดว่ารสชาติจะเป็นไงก็ลองคอมเมนต์มาได้หรือว่าใครทำกินแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าอร่อยไหม เดี๋ยวสำหรับเรานะคิดว่าอร่อยไหม น้ำผลไม้น้ำอะไรที่บ้านเราจับจับจับใส่แก้วปึ๊บแต่ตู้เย็น มันก็กลายเป็นไอติมแล้วก็ไปทำแล้วก็กิน แต่ว่าคนตัว เด็กๆตั้งหลายหรือว่าพี่ของหนูว่าโบ ก็ ลองไปขอพ่อแม่ทำอาจจะได้ ผมได้อยู่แล้วว่าเขาว่าทำประจำ น้ำโดนไม่ขอนะก็จะเป็นพวกน้ำแดงพวกอะไรนะ ตอนนี้ก็ทำให้ อะไรนะ เฮ้ยนี่ แต่เราชอบตอนมันฟูฟูมากกว่า มันจะเป็นแบบอร่อยมากเพราะว่ามันแข็งแต่นี้มันมีแต่น้ำ นะฮะเราเอาไปทำซุปตามมันได้แต่ใครไม่ชอบก็เอาแล้วทิ้งไว้สักหนึ่งคืน แล้วบอกว่าพุแน่นอน